รักษาเราไม่รักผืนแผ่นดินไทยนะคะเราคนไทยมีหน้าที่ที่จะปกป้องรักษาประเทศไทยทุกคนค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องท่านใดที่มีเวลาหรือว่าสละเวลาได้นะคะเราจะไม่เป็นพลังเงียบนะคะเราต้องออกมาค่ะ ออกมารวมกันให้มากๆนะคะเพื่อมาแสดงพลังในการที่จะคัดค้านนะคะสิ่งที่ไม่ยุติธรรมในสังคมไทยนะคะ ค่ะ เราต้องการคนที่เสียสละนะคะเราอย่าเป็นพลังเงียบที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงใดๆในสังคมนะคะแม้เราจะเป็นกลุ่มคนเล็กๆแต่เราก็ยืนหยัดยืนยัน ที่จะทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยคนหนึ่งเท่าที่สามารถทำได้นะคะใน การที่จะดูแลแล้วก็ปกป้องรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินไทยค่ะค่ะเชิญชวนพี่น้องนะคะท่านใดที่ไม่มีกิจธุระใดๆนะคะก็มาเสียสละมาร่วมกันบำเพ็ญที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยค่ะมารักษากระบวนการยุติธรรมนะคะมารักษาผืนแผ่นดินไทยให้ไว้ให้ลูกให้หลานนะคะจะได้มีความภาคภูมิใจในการที่คนเราเกิดมาชาติหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำสิ่งดีๆจะรอชาติต่อไปก็อาจจะช้าเกินไปนะคะถึงเวลานั้นเราอาจจะเสียดินแดนไปให้กับ ชาติอื่นนะคะอาจจะเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่นค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่าผืนแผ่นดินไทยของเรานะคะเรามีพระมหากษัตริย์มีคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เสียสละที่จะ ดูแลชาติมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในยุคนี้แล้วเราไม่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยแล้วจะรอให้ใครปกป้องนะคะเราคนไทยทุกคนค่ะมีหน้าที่ ในหน้าที่ของเรา ก็คือหน้าที่พลเมืองที่ดีนะคะที่จะรักษาชาติศาสน์กษัตริย์แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะเคลื่อนขบวนกลับนะคะตรงนี้ผ่าน ตรงแยกผ่านฟ้าลีลาศแล้วนะคะ ค่ะเราก็จะไปตรงจุดสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะ ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะแต่ว่าพี่น้องของเราก็มีใจมุ่งมั่นนะคะที่จะทำสิ่งดีๆนะคะเท่าที่คนไทยคนหนึ่งจะมีหน้าที่ที่ ทำได้นะคะ เราเกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยนะคะถ้าเกิดว่าเราเกิดมาแล้วไม่ตอบแทนแผ่นดินเท่ากับ เราเสียชาติเกิดนะคะ ยิ่งเกิดมาแล้วคุณทำลายประเทศไทยถ้าเกิดว่าคุณเสียชีวิตไปคุณจะเอาหน้าที่ไหนไป บอกกล่าวกับบรรพบุรุษนะ ว่าเราทำดีหรือว่าทำ ชั่วมานะคะยิ่งคุณทำชั่วคุณก็ได้รับผลชั่วอย่างแน่นอนนะคะค่ะ ซึ่งการชุมนุมของเราที่ผ่านมานะคะเรามาคัดค้านความไม่ยุติธรรมนะคะมาบอกกล่าวความจริงให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ทราบว่าสิ่งที่ทางข้าราชการกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วก็นักการเมืองชั่วบางกลุ่มที่ทำแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองแล้วก็พวกพ้องอันนี้คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเมื่อชาติบ้าน เมืองใดที่กฎหมายไม่สามารถที่จะ มีประสิทธิภาพนะคะบ้านเมืองนั้นก็ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ค่ะ เราต้องมาปกป้องแล้วก็เซฟกระบวนการยุติธรรมนะคะเพื่อให้แผ่นดินไทยจีนได้ว่าแม้ว่าจะรถติดหรือว่าอากาศร้อนยังไงนะคะพี่น้องของเราก็ยัง สดชื่นกันอยู่นะคะเราคนไทยมีหัวใจเดียวกัน ค่ะมีหัวใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์แล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะ ค่ะ ออกมานะคะท่านใดที่สละเวลาได้ออกมาทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยคนหนึ่งค่ะเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะคะเราไม่ได้หวังให้ว่าต้องแพ้หรือว่าชนะนะคะแต่เรามาแสดงความเป็น สิทธิหน้าที่ของคนไทยคนหนึ่งค่ะเท่าที่เราสามารถทำได้นะคะ พี่หมวยพูดอะไรไหมพูดได้ ค่ะถ้าเกิดว่าเรารู้ความจริงตามความเป็นจริงนะคะว่าสิ่งที่ ผลอย่างแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งที่ดีนะคะต่อประเทศชาติแล้วก็ต่อตัวคุณเองคุณก็จะได้รับสิ่งดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำสิ่งไม่ดีนะคะก็จะเกิดผลไม่ดีกับตัวคุณแล้วก็ประเทศชาติใน ที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันดูแลประเทศชาติของเราก็ ไม่อาจดำรงอยู่ได้นะคะ ค่ะเราต้องการคนดีคนเสียสละที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยค่ะ ที่ไหน
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ในเวลานี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ ก็ทำให้อุณหภูมิความถือว่าประสบความสำเร็จมากพอสมควรเลยนะคะ ในขณะที่เรากำลังเดินทางกลับกันอย่างนี้นะคะ เราก็เต็มไปด้วยความสุขความอิ่มเอิบเบิกบานใจนะคะ ในการที่เราได้มาสื่อสารนะคะ ในเชิงสัญลักษณ์นะคะนำกลุ่มมวลชนของคนดีนะคะ ออกมาแสดงเจตจำนงนะคะ ในการปกที่ได้ทำกันไว้แล้วนะคะ แบ่งแยกชัดเจนนะคะ ตั้งแต่พ.ศ. 2450 นะคะ ซึ่งพื้นที่เกาะกูดนั้นก็เป็นของประเทศไทยโดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้มีนักการเมืองนะคะ นักโทษชายทักษิณเด็ดขาดนะคะ ก็ได้ร่วมสมคบคิดนะคะ กับผู้นำของประเทศกัมพูชานะคะ ซึ่งสองบุคคลนี้นะคะก็ได้ฉายาว่าอะไรรู้ไหมคะพี่น้องก็เป็นบุคคลที่ยอดแย่ที่สุด1 ใน 10 อันดับของโลกนะคะ ทั้งสองคนนี้ก็ได้มาร่วมความคิดกันนะคะ ในการที่จะโลภนะคะ หวังพื้นดินอันมีค่าของประเทศไทยนะคะทำได้ทุกเหลี่ยมทุกมุมจริงๆเลยนะคะ สมกับเป็นฉายานะคะ ระบอบทักษิณนี้นะคะ ก็มีความเจริญก้าวหน้าไปในทางเลวอันมากพอสมควรนะคะ อย่างไม่หยุดยั้งไม่หยุดนิ่งนะคะ ในส่วนของประชาชนชาวไทยสิ่งที่เราแสดงออกได้นะคะ แม้ว่าจะเป็นพลังเสียงเล็ก ๆนะคะ แต่ก็ยังดีกว่านอนนิ่งเฉยๆนะคะ ให้คนต่างชาตินะคะ ร่วมกับนักโทษชายระบอบทักษิณเนี่ยได้ฮุบมือเปิบนะคะ ที่จะกอบโกยทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เข้าหาสู่ครอบครัวของตัวเองนะคะ ซึ่งจริงแล้วประเทศไทยนั้นเป็นประเทศของประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ ทุกคนนั้นคือว่าเป็นนักการเมืองดังที่คำสอนของพระเจ้านะคะ ทุกคนในชาตินะคะ ก็คือทุกคนที่มีส่วนร่วมเป็นนักการเมืองนักการเมืองที่ดีนะคะ ก็คือซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็เสียสละที่จะดูแลปกป้องคุ้มครองชาติที่เราอยู่อาศัยนะคะ เราก็มีสิทธิ์มีเสียงนะคะ เป็นกระบอกเสียงสื่อสารข้อมูลความจริงนะคะ ให้พี่น้องประชาชนนะคะ ที่รับชมอยู่ได้ตื่นรู้นะคะตื่นรู้ความจริง รับทราบความจริงกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ตอนนี้เราถึงที่สถานีที่พักของเราแล้วนะคะ ที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะ อยู่ติดข้างทำเนียบนะคะ ตอนนี้ก็เราจะลงจากรถกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะขอยุติการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ